ได้เห็นอยู่คร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีคุณแม่เนเนาะ
จ้ะ
นะครับวันนี้ก็จะมาถามแนวทางนะครับผมของคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ได้ข่าวว่างวดก่อนนี้แม่ไปได้เลขเด็ดที่ไหนมาครับ
นี่ก็ตะวัด
โอ
โอ้
เฮ้ย้ว่าตะวัดก่อนนี่นะเขาถูกทุกงวดที่ก็ดูว่านะ
ถูกทุกงวดเลยบ่แม่
ใช่
งวดก่อนนี่98เลยใช่ไหมแม่
81
ใช่นี่นะเมื่อวันก่อนนี่ก็เป็ดนี่
งวดก่อนหน้านั้นก็81
โอ้งวดก่อน 98
เออ
ใช่ไหม
ก็นี่ทุกงวดเลยนะนี่นะ
เออ ถูกทุกงวดเลย
นี่มันใจสองตัวทางล่างเห็นไหม
ครับ
นี่เห็นไหมนี่
ค่ะ
อ๋อ
445กับ47
อ๋อคือว่าเป็นอาจารย์ให้มา
ใช่ถูกทุกงวดเลย
ถูกทุกงวด
ใช่
โอ้นี่
ก็ด้วยนะ ท่าน
คือแกให้คุณแม่มาทุกงวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ให้มาทุกงวดเนาะ
อ๋อ ทีนี้
ให้ทุก
ของงวดที่จะถึงนี้แกให้มาแล้ว
ให้มาแล้วก่อนนะ445ก็47
อืมครับ
เมื่อวันก่อนนี้ก็ถูก98นะ
ครับ
ก็ท่านให้มาอีกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ท่านทุงงวดอยู่ดอก
ครับ
ไม่เอา
แสดงว่า อาจารย์นี่หรือว่าท่านนี่ก็คือว่าให้คนเยอะใช่ไหมครับแม่
ให้เป็นคน คนไม่ให้ท่านก็ไม่ให้ดอกเมื่อวานก็นั่งตั้งมากเองแต่ว่าหายคนเดียวก็ไม่รู้ท่านยื่นให้อย่างนี้ก็หนาบูดเลย
อืม ครับ
ท่านนั่งก็ท่านก็จะออกมาวันก็ท่านก็ยื่นให้เอาโยมหนีท่านก็บอกแต่ว่าทุกท่านทุกงวดอยู่
อืมครับ
ทุกท่านท่านทุกงวดอยู่ทุกงวดทุกท่านอยู่
ครับ
วัดก่อนนี่ก็ออก98ไม่ใช่เนี่ย
ครับ98ตรงๆเลย
ใช่
ค่ะ
แล้วก่อนทุกก่อนก็81นะ
ก่อนหน้านั้น ครับ81ตรงๆอีก
เนี่ยเอา
โอ้แม่นของแกเนาะ
ไม่ต้องถัดเองอาจารย์นี่ลูกดูมาแล้วถูกทุกงวดบัตรเองก็ถูกน้อยแต่บัตรอื่นเขาถูกมาก
ครับ
นะเองถูกหลายคนอยู่
ครับ
เข้าไปบ้านกงเขาว่ากันได้กันกินนกงกระตุกน่ะเขาถูกกันนั่นน่ะ
ครับ
เขามาหาแต่ท่านแหละแต่ว่าฉันไม่เคยได้ไปดอกแต่ว่ามาวันน่ะไปบวชพระท่าน โยนหาย เนี่ยท่านก็โยนหายแต่นาบูดนั่นแหละ
ครับ ครับ
เอา
ตอนท่านโยนให้แล้วท่านได้พูดว่าอะไรไหมแม่
โยม นิดเด้อท่านว่ากันนี่นักนักนักนิดไม่ต้องกลับก็ได้
อืม นัก
ในเองฉันก็ไม่รู้กันท่านบอกกันมาอย่างนี้
โอ้แต่ว่าแนวทางเพิ่นนี่ก็บ่ได้กลับอีหลีเนาะ
อืมครับ
ไม่ต้องกลับ
อืม
สองงวดที่ผ่านมานี่เนาะแม่
ไม่กลับหรอกว่าท่านมาให้มาน่ะ
อืม
ท่านบอกว่าโยมเน้นเลยเด้อท่านว่างี้
ครับ
ถ้าท่านทำมาดีว่าตัวถูกตัวน่ะถ้าออกให้ท่านก็ทำให้หมดแล้วดีกันนะ
อันนี้เป็นลายมือของท่านเนี่ย
ใช่
โอ้เดี๋ยวเอาให้ FC ดูอันนี้เป็นลายมือของอาจารย์เนาะ
จ้ะ ของมือแล้วมือสั่นฉันจุกให้ฉันมาตั้งแผ่นเนี่ย ฉันก็เลยมันไปบนหัวนอนฉันนะ
ครับโอ้พอคุณอันอาจารย์ให้แม่คุณแม่มาคุณแม่ก็เอามาไว้บนหัวนอน
ใช่เอาไว้ไม่ขึ้นดิแต่ว่ามันเหนื่อยมันรับแล้ววะ อีกเหนื่อย
<laughs>
ค่ะ
<laughs> อีกเหนื่อยดานนะก็เดินดาเนาะนี่ดามก็เหนื่อยแล้ววะ
ครับ ครับ อืม
ท่านบอกว่าเน้นนักไม่ต้องกลับหรอกโยมอ่ะเน้น แต่ฉันก็จี
ไม่บ่ต้องกลับก็ได้เนาะแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ
บางทีไม่แน่ดีแต่เขาอยากกลับมันเขากลับเองไม่กลับ
เออ
ค่ะ
เองฉันจะเอาเท่านี้แหละสองตัวเท่านี้
ครับ
ฉันพูดเท่านี้แหละ
การไหว้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
นายเองกันไว้เองก็บอกว่าท่านก็บอกว่าโยมว่าจัดเต็มเต็มได้เด้อว่ะแล้วแกก็ออกว่าออกบทแกไปลิฟต์ กำลังจะ ฉลองพระกันนะพระไงเมื่อวานนี่นะ
ครับ
ก็นั่งกินตั้งแต่คนก็ให้คนฉันคนเดียวเนาะ
อืม
แต่ฉันอยู่ไหนก็แต่ช่างแต่ว่าควงแขนน่ะถูกทุกงวดนะ ถ้าอีกว่าอีนั่นแกโยนให้พวกกันนี่ก็ถูกแต่ตอน30นั่น ถ้าใครตาย ม้วนกระดาษแล้วกันนี่ก็ ถูกค่ะแต่ฉันน่ะถูกเรื่อย
เก็บม้วนกระดาษม้วนกระดาษแล้วก็โยนให้แม่
ใช่ ให้ฉันเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้แสดงว่าแม่มีบุญเนาะ
แล้วถ้าท่านนี่ไม่ว่าจะเจอตัวไหนก็ช่าง ท่านต้องบอกฉันแหละบอกคนอื่นไม่บอกหรอกบอกแต่ฉันนี่แหละ แต่เมื่อวานก็จักยังไงก็นั่งคนมากเนาะกดเอ้า เน้นเลยเด้อว่ะตอนนี้ออกแล้วตอนนี้ออกแต่ก็บอกกันนี่แหละ อาจารย์ ก็บอกกันนี่แหละ ฉันจะเอาคือกันแหละ
นั่งอยู่ตั้งหลายคนแต่ว่าให้แม่แค่คนเดียว
ให้คนเดียวนั่งเป็นตนาบทจะกี่สิบวะก็รอฉลองพระ ท่านก็ยื่นให้คนเดียวท่านก็บอกว่าตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ออกแล้วอยู่ตัวนี้เด้อเน้นนักๆท่านก็ว่ากัน
ครับ อืม
นั่นเองเน้นนักๆเลยจ้ะก็เลยเห็นได้เราบอกใครฉันก็ใส่กระเป๋าขึ้นหมากมาแต่ฉันก็เอามาไว้บนห้องนอนพอดีแกมานี่ฉันก็เอายก
ครับ
อืม
ออกมา
อืม
แต่ฉันก็ซื้ออยู่ไอ้ตัวนี้ แต่ฉันกลับไปสัก20กันไว้สัก20
ครับ ครับ เห็นคุณแม่พูดแวบๆว่าคุณแม่ฝันว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฝันว่าป้าแต๋วน่ะฝันเห็นป้าแต๋ว
ครับ
แกไปอยู่กับออกน้องสวง แล้วแกไปดอกไปกับเด็กน้อยคนหนึ่งฉันไปถามแกแล้วป้าแต๋วนั่นบ้านเลขที่แกน่ะ30 แต่อายุป้าแต๋วน่ะ74
ครับ
อืมตรงกันด้วยแม่
อืม
ก็ยังว่าฉันก็ว่าตรงกันแต่อาจารย์นี่ฉันก็ยังเน้นว่าอันมันตรงกันฉันดูแล้วมาเจ้าน่ะลูกฉันก็ดูแล้วเอามาตรงก็อายุป้าแต๋วด้วยนี่ไอ้พ่ออาจารย์ให้มาน่ะนะ
เออ ครับ4774นี่เนาะ
เออ ฉันก็จะเอาแต่แค่บางทีฉันจะเอา50คูณ50แล้วก็
แต่ว่าเอาทะเบียนบ้านเพิ่นนำบ่คะ
ทะเบียนนาฏมัน30
30 เนาะ
อืม 30
ถามแกมาเรียบร้อยแล้วถามเมื่อวานนี่ก็เจอกันเมื่อวานนี่
ค่ะ
ไปบวชพระด้วยกันเองป้าแต๋วก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าท่านไม่เห็นให้ฉันคนเดียว
เออ
นี่แต่คนเฒ่านั่งตั้งหลายคนเจนบอกรอฉลองพระเนาะแต่ว่าท่านไม่ให้ฉันคนเดียว
ครับ
ฉันก็เลยว่าอ้าวกูนี่ฝันเห็นป้าแต๋วนี่มันคงก็อาจารย์ให้เด้นี่ว่าไอ้74เนี่ยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เออ อายุป้าแต๋ว74แต่ว่าบ้านเลขที่ป้าแต๋วนั่น30
ครับ
ก็ถามกันเมื่อวานมาแต่บวชพระก็เลย คุยกันเมื่อวาน
ครับ
แต่พอคุณเอ้ยออกเถอะ ออกมาเถอะพอลูกได้เบิ่ง
เนาะ
จานดา
ครับ โอ้แต่ ไทบ้านเขาก็ถูกกันหมดเลยเนาะ
เออ
ที่อาจารย์ให้มานี่
โอ้อีตาเมื่อไหร่จังไฟบาท อีตาน่ะมันไปรู้ตับไหล รู้ตับไหลเสร็จแล้วก็ท่านฝากมาซื้อ
ครับ
อีตาตั้งไปมาว่านนี่
อือฮึ
ตั้งให้ตะวัดมาว่านแล้วฉันขึ้นไปฉันก็ได้แหละก็วัดนึงฉันไม่ได้ขึ้นไป คนมันมากเขากำลังรำมาดา กำลังรำมาไอ้นาคเขาไปได้วัดมาว่านนี่นะ
ครับ
แต่ฉันจะซื้อแต่แท้แหละ7445ฉันซื้อแต่แท้
<coughs> แสดงว่าอาจารย์นี่แกถูกทุกงวดเลยเด้เนาะ
ถูกงวดเอง
อืม
ไม่ใช่ว่าถูกยังไม่ได้ถามอีสานเลยแต่ถ้าซื้อก็อีเหมียวดำอ่ะแต่ก็อีสานนี่ถูก
ครับ
แต่ถ้าอีเหมียวท่านก็ซื้อนะอีเหมียวจะเรียนนะ
อืม ครับ
เองแต่ว่าไม่ได้ถามอีสานตรงวันแขกกำลังมากเลยไม่ได้ถาม
ครับ แม่รู้ไหมว่าแกเอาเลขมาจากไหน
จักเหรอเด้อก็ไม่รู้เรื่องกันนะเด้อ ท่านทำท่านว่า
ค่ะ
เองก็ไม่รู้กันแหละตอนนี้
บ่อาจจะเป็นความฝันของเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับ
เองก็ไม่รู้แหละตอนนี้บางทีท่านฝันบางทีไงก็ท่านก็เองไม่รู้แล้วแต่ท่านจดให้เนาะเองก็ไม่เข้าใจ
อืม
ยังเองก็ไม่เข้าใจแต่ว่าท่านถูกทุกงวดของท่านนะ
เวลาเองไปทำบุญไปอะไรแกก็จดให้อย่างงี้
ไงผมบอกว่านั่งตั้งแต่คนก็ ยื่นให้บอกเขาว่า
<chuckles>
ฉันก็เลยว่าอียะ ก็นั่งตั้งแต่คนทำไมไม่ให้มาให้คนเดียวก็เลยไม่ได้แจกให้ดูดอก ก็เลยใส่กระเป๋าเข็นมาก็มามาก็มาบ้านนี่แหละก็เลยเอาไปบนห้องนอนก็เลยไปช่วยเขาล้างถ้วยล้างชามพอดีแกมาน่ะนะ
อืม ครับ ครับ
ไปช่วยเขาล้างถ้วยเองบ้านติดกันเนาะเองก็เลยไปช่วยเขาเนี่ยเอง
อืม ครับ
มาถึงค่ำมาถึงอาบน้ำถึงเขาก็หลับจังหวะมันเหนื่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เหนื่อยก็หลับไปนะ ก็เลยว่าโอ้กูหลับดีจริงเว้ยวันนี้
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองเสี่ยงตัวที่พระอาจารย์ให้มาเนาะค่ะว่าสิฝันดีบ่เนาะค่ะเนาะ
อย่างว่านี่เองอย่างว่านี่โลก
แม่ว่าจะเสี่ยงเมื่อคืนแต่ก็ไม่ฝันเนาะ
มันเหนื่อยมันหลับ <laughs> มันหลับมันเหนื่อยมึงเอ้ยเหนื่อย
<chuckles>
ไอ้เก่งก็มาค่อยแข็งแรงดามันก็เคยดีคือเขานี่พวกกลมมันก็เหนื่อยมันก็หลับไปแล้ววะอีนางจด30นะวะ
ครับ
30เนาะแม่เนาะ
30 เนาะ
บ้านเลขที่นะ
ครับ
บ้านเลขที่ป้าแต๋วนะ
แกยื่นให้แกบอกว่าเอาทุ่มมาเลยนี่
ทุ่มจัดเลยเยี่ยมเมย์จัดเลยทุ่มเลยเรื่อยเมย์จัดเต็มๆเลยนักๆเลยว่ะก็เดินไปจะออกลิฟต์ไปออกโบสถ์นะท่านก็ไปฉลองพระ ไอ้พระตาตอพระไอ้พระโกนี่ท่านก็ไปฉลองนะท่านก็เลยไปที่ให้ท่านคนเดียว
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้เล่าบอกใคร เขาถามมันก็เลยได้พูดได้ไอ้กันก็เลยใส่กระเป๋ามาแล้วก็เลือกไปบอกเขานอน
อืม ค่ะ
ครับ
คุณแม่นี่ได้ผู้เดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
นี่เองแต่ว่าท่านถูกเรื่องหมดแต่ท่านก็หลายทีกันเลยดิ
อ๋อแม่ก็เคยถูกนำเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ที่เลย เอาจะถูกบ่อยดิ
โอ้
อืมครับ
บางไปวาง59ท่านก็ได้
ค่ะ
ลอตเตอรี่ซื้อที่วัดนั่นแหละท่าน
คือเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะ
ให้มาเรื่อยๆแต่ว่าบางคนมาถูกใจท่านก็ไม่ให้นะ
อืม
ไม่ได้ว่าจะให้ทุกคนต่อไปนะ
ค่ะ
ท่านให้เรื่อยๆอยู่แต่ว่า คนสนิทไม่สนิทมาเถอะ
ค่ะ
ท่านก็ให้เป็นคนอย่างนั้นแหละ
อืม แกก็เลือกคนให้อย่างงี้เนาะ
ใช่ไม่ว่าออก30เองสักใครตาย เนี่ยพวนตายใครนี่แหละตายก็นั่งสบายกันเต็ม บนกระดาษอย่างนี้แหละ
ครับ อืม
ถูกไปเขาถูกกันเต็มเลย ออกตาม
ค่ะ
ท่านเลือกหายคือกันนั่นแหละท่านไม่ว่าจะหายมัวดอก
ครับ ครับ
พูดถึงว่าแต่ฉันจะซื้ออยู่
ครับ
ซื้อแท้แหละท่านบอกว่าเอาเต็มจักจดไปยังนะเอาไปทั่วเอาไปทั่ว
จดแล้วค่ะแม่
เอาไปวะ
ครับ
อันนี้เอาไปไหม
อันนี้เอาไว้ให้แม่ก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ให้แม่ <chuckles> ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะ
เอาก็ได้
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ